ขอประกาศนิดนึงนะครับพี่น้องที่เขามาชุมนุมนี้ห้ามปะทะกับผู้หนึ่งผู้ใดที่เป็นเจ้าหน้าที่ Peace be upon him, the messenger of Allah, the guidance of all mankind. With Islam and understand all values. This filmmaker today, down with America! Down with America!
อย่างเงี้ยนะมุสลิมก็ไม่ใช่ว่ามันได้การขนาดนั้นต้องฆ่าเขา ใช่ไหมเราก็ต้องเอ่อให้เขามาขอโทษว่าเขาทำผิดไปแล้ว
แต่คุณเห็นด้วยเหรอคะคุณเห็นด้วยหรือเปล่าที่ว่าที่ออกที่ที่ที่มีเดียเนี่ยออกมาสถาน
เขาเขาทำนี่นะ
ทูตของอเมริกาชอบด้วยหรือเปล่าคะเรื่องเรื่องเหตุรุนแรงขนาดนี้
ตอนนี้ผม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 ทำจริงศาสนาอิสลามนี่ไม่ให้ไม่ให้ทำอยู่แล้วเนี่ยเรื่องเหตุการณ์เกิดขนาดนี้เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะมันเป็นคนวัยรุ่น ศาสนาก็ไม่ให้ศึกษาเท่าไหร่มันก็ไม่รู้ว่าศาสนานี้มันสอนให้เราอย่างไงมันก็รู้ว่าโอ้อันนี้มันมาดูหมิ่นอิสลามมันก็ทำไปเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่า รู้เลยที่ที่ทำไปเนี่ยที่คุณทำเนี่ยไม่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 ใช่ว่าคุณที่ดูอะไรศาสนาเอ่อ ไม่ไม่ได้ศึกษาศาสนาผมผมจะพูดอย่างนี้เลยที่ชัดเจนถ้าคุณที่ดูศาสนาที่แท้จริงศาสนาอิสลามไม่ได้สอนให้ใครเนี่ยไปทำได้ครับ
เขาออกมาออกมาฆ่าแกล้งกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่มีครับไม่มีครับวันนี้จะให้คุยให้ ให้เขาทำผิดไปเนี่ยให้เขารับผิดชอบใช่ไหมให้เขารับผิดชอบว่าทำยังไงให้อิสลามทุกคนเนี่ยได้สบายใจ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะบอกถึงมุสลิมชาติอื่นที่เขาออกมาเรียกร้องให้ก่อเหตุรุนแรงยังไงบ้างคะที่จริงแล้วมันก็ไม่ควรที่จะก่อเหตุ